กราบสวัสดีท่านผู้ปกครองและก็สวัสดีลูกๆนักเรียน ชั้นป ห้า ที่น่ารักทุกคนนะคะค่ะวันนี้กลับมาพบกับคุณครูกาญในรายวิชาสังประวัติศาสตร์นะคะวันนี้เราจะยังอยู่ในหัวข้อหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะคะความเป็นมาของท้องถิ่นนะคะ โอเคเราไปดูสไลด์ต่อไปกันเลยนะคะ หนึ่งท้องถิ่นของเราท้องถิ่นก็คือท้องถิ่นใดท้องถิ่นหนึ่งที่มีความหลากหลาย ชุมชนอาศัยอยู่รวมกันนะคะมีสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติที่คล้ายคลึงกันทำให้มีลักษณะสังคมและวัฒนธรรมร่วมกันเช่นประเพณีท้องถิ่นภาษาท้องถิ่นภูมิปัญญาท้องถิ่น ยกตัวอย่างเช่นนะคะท้องถิ่นในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะซึ่งจะมีลักษณะภูมิประเทศส่วนใหญ่เป็นดินทรายนะคะและจะมีความแห้งแล้งจึงมีประเพณีเกี่ยวข้องกับการขอฝนนะคะอ่าประเพณีอะไรคะ อ่าประเพณีแห่นางแมวประเพณีบุญบั้งไฟนะคะ ต่อไปหนึ่ง ท้องถิ่นของเราภาคอีสานเราจะมีการ จุดบั้งไฟใช่ไหมเขาเรียกว่าประเพณีประเพณีบุญบั้งไฟนะคะในภาคอีสานของเรา สอง ประเพณีแข่งเรือในท้องถิ่นของเราที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำนะคะ ต่อไปก็จะเป็นประเพณีบวชป่าสืบชะตาชีวิตแม่น้ำในท้องถิ่นที่อยู่ใกล้ป่าและก็ภูเขาสูงนะคะ ต่อไปสองการสืบค้นความเป็นมาของท้องถิ่นเราเมื่อนักเรียนต้องการสืบค้นศึกษาท้องถิ่นของตนเองนะคะ สามารถปฏิบัติ ตามขั้นตอนดังนี้นะคะเดี๋ยวคุณครูมีตัวอย่างขั้นตอนให้ดูนะคะ หนึ่งการสำรวจท้องถิ่นของตนเอง แต่ละท้องถิ่นนะมีสถานที่ที่สำคัญสิ่งของสำคัญและบุคคลสำคัญหรือว่าปราชญ์นะคะปราชญ์คือผู้ที่มีปัญญารอบรู้นะคะท้องถิ่นที่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องราวในท้องถิ่นที่อาศัยอยู่ซึ่งนักเรียนสามารถสืบค้นความเป็นมาของท้องถิ่นได้เช่นนะคะ สถานที่ที่สำคัญประกอบไปด้วยสถานที่ที่เกี่ยวกับศาสนาความเชื่อของคนในท้องถิ่นเรานะคะ ในท้องถิ่นเราบางคนจะมีวัดมัสยิดโบสถ์คริสต์เป็นสถานที่ทางศาสนานะคะ สิ่งของสำคัญนะคะประกอบไปด้วยวัตถุที่เกี่ยวข้องกับศาสนาและความเชื่อนะคะ เช่นพุทธ พระพุทธรูปเทวรูป วัตถุโบราณเช่นเครื่องปั้นดินเผาเครื่องใช้ ตั้งแต่บรรพบุรุษของเราเลยนะคะ อันนี้ที่เราเห็นก็จะเป็นเครื่องทอผ้าหรือว่ากี่ทอผ้านะคะ เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการทอผ้าในสมัยก่อนนะคะ ต่อ ไปบุคคลสำคัญนะคะ หรือว่าปราชญ์ในท้องถิ่น ในแต่ละท้องถิ่นของเราจะมีบุคคลที่ให้ความรู้ความสามารถสะสมภูมิปัญญาของท้องถิ่นนะคะ สามารถสร้างผลงานและ สินค้าที่ได้รับการยอมรับทั่วไปนะคะ เช่น ขนมสายไหมอยุธยา กะหรี่ปั๊บสระบุรีนะคะ นอกจากนี้ ในท้องถิ่นยังมีผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านหรือว่าเฉพาะสาขานะคะ เช่นในท้องถิ่นของบางบางพื้นที่นะคะ ก็จะมีช่างปั้นดินเผา ช่างทอง ช่างโบราณ โบราณคดี นักประวัติศาสตร์นะคะ เกษตรกรดีเด่นนะคะ นักภาษานะคะ ที่สามารถอ่านอักษรโบราณได้ บุคคลเหล่านี้ช่วยให้นักเรียนเข้าใจในความในความเป็นมาของท้องถิ่นของพวกเรานะคะ ต่อไป สอง หัวข้อที่จะที่จะศึกษาก็คือศึกษาหนังสือและเอกสารต่างๆในท้องถิ่นนะคะ แต่ละท้องถิ่นเนี่ยมักมีแหล่งรวบรวมหนังสือและเอกสารต่างๆของท้องถิ่นไว้นะคะ เช่นห้องสมุดประจาห้องสมุดประชาชน ศูนย์วัฒนธรรม ห้องสมุดโรงเรียน ห้องสมุดหน่วยงานราชการนะคะ รวมทั้งเอกสารเผยเผยแพร่ความรู้ของไอของหน่วยราชการ เช่น ศูนย์ส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัด องค์การบริหารส่วนจังหวัดหรือว่าเทศบาลของเรานะคะ สาม การสอบถามและการแลกเปลี่ยนความรู้นะคะ การสอบถามเป็นวิธีการที่ง่ายที่สุดของการสืบค้น สืบค้นความเป็นมาของท้องถิ่นเรานะคะ โดยเริ่มจาก ผู้ที่มีความรู้ใกล้ตัวของนักเรียนก่อน เช่น คุณครู พ่อแม่ ญาติผู้ใหญ่ บุคคลที่ อยู่ในท้องถิ่นของพวกเรามาก่อนหน้านี้นะคะ จากนั้นจึงสอบถามผ้าถามผู้ที่รู้ที่อยู่ไกลตัวออกไปนะคะ อย่างไรก็ตามนักเรียนก็ต้องเตรียมตัวที่จะถามหัวข้อดีๆนะคะ โดยคำนึงว่า เราถามใคร ถามอะไร และถามเมื่อไหร่นะคะ นี่ไง ใคร ใครก็คือหมายถึงสถานะของผู้ที่จะถาม มีความรู้ด้านใด อะไร หมายถึง คำถามที่นักเรียนจะต้องจัดเตรียมล่วงหน้ามาก่อนหน้านี้นะคะ เมื่อไหร่ เมื่อไหร่ก็คือการนัดช่วงเวลาที่เหมาะสมกับผู้ที่ตอบคำถามเราได้นะคะ สี่ การบันทึกและเรียบเรียงนะคะ หลังจากที่นักเรียนได้สำรวจท้องถิ่น ได้ศึกษาหนังสือและเอกสารต่างๆ รวมทั้งได้สอบถาม แลกเปลี่ยนการเรียนรู้นะคะ นักเรียนควรบันทึกความรู้ที่ได้ที่ได้รับสรุปเป็นข้อเท็จจริง เรียบเรียงเป็นเรื่องราว ให้ชัดเจนนะคะ โดยต้องตระหนักว่าต้องเขียนด้วยความเป็นกลางนะคะ และปราศจากอคติค่ะ ห้านะคะ การนำเสนอนักเรียนสามารถนำเสนอข้อเท็จจริงได้ จาก การที่เราไปสืบค้น ความเป็นมาของท้องถิ่นในรูปแบบต่างๆนะคะ เช่น การเขียนเป็นรายงาน การจัดเรียงเหตุการณ์ตามลำดับ เวลาที่เกิดเหตุการณ์นะคะ หรือ หรือเรียงตามลำดับหัวข้อ เพื่ออธิบายเป็นเรื่องราวที่ค้นพบได้อย่างเชื่อมโยงและสัมพันธ์กันนะคะ มีความต่อเนื่อง มีเหตุมีผลนะคะ การอธิบายหรือการเล่าเรื่องประกอบภาพ การจัดนิทรรศการ การแสดงบทบาทสมมุติ หรือรูปแบบอื่นๆที่เราสามารถนำเสนอได้ตามศักยภาพของเรานะคะ วันนี้คุณครูก็ขอพบปะกับนักเรียนเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ